ณกรุงลอนดอนอันเก่าแก่และมีเสน่ห์ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ยังมีมุมสงบเงียบที่ซ่อนตัวอยู่ตามตรอกซอกซอยร้านน้ำชาเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่า The Cozy Corner ตั้งอยู่บนถนนที่ปูด้วยหิน เป็นสถานที่ที่มาร์กาเร็ตมักจะแวะเวียนมาเป็นประจำเธอเป็นหญิงวัย หกสิบห้า ปีอดีตคุณครูสอนวิชาวรรณกรรมที่เกษียณอายุแล้ว เธอใช้ชีวิตเพียงลำพัง หลังจากสามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนลูกๆ ของเธอต่างก็เติบโตและมีครอบครัวเป็นของตัวเองมาร์กาเร็ตมีผมสีดอกเลาที่เริ่มแซมขาวบ่งบอกถึงวัยที่ล่วงเลยแต่ยังคงไว้ซึ่งเค้าโครงความงามในอดีตรูปร่างของเธอยังคงสมส่วน และสง่างามดวงตาของเธอมักจะฉายแววเศร้าสร้อยแต่ก็แฝงไปด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยนเธอเกิดและเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางในลอนดอนมีความหลงใหลในวรรณกรรมและศิลปะมาตั้งแต่เด็กมาร์กาเร็ตมักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เรียบหรูและคลาสสิก บ่งบอกถึงรสนิยมที่มีระดับและความเป็นผู้ดีอังกฤษ ในทุกๆบ่ายเธอจะมาที่ร้านน้ำชาแห่งนี้สั่งชาเออร์เกรย์ร้อนๆสักถ้วยพร้อมกับหนังสือเล่มโปรดเธอชอบบรรยากาศที่เงียบสงบและกลิ่นหอมของชาที่อบอวลอยู่ในร้านเอมิลี่เจ้าของร้านชาเป็นหญิงวัยกลางคนที่ใจดีและเป็นมิตรเธอมักจะทักทายมาร์กาเร็ตด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและชวนคุยเรื่องสัพเพเหระอยู่เสมอวันหนึ่ง ขณะที่มาร์กาเร็ตกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างเพลิดเพลินเอมิลี่ก็เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับแนะนำให้รู้จักกับชายคนหนึ่ง คุณมาร์กาเร็ต คะนี่คือคุณอาเธอร์เขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้และฉันคิดว่าคุณสองคนน่าจะมีอะไรคล้ายยอๆกันนะคะเอมิลี่กล่าวด้วยรอยยิ้มอาเธอร์เป็นชายวัยหกสิบเจ็ดปีเขามีผมสีขาวสะอาดและบุคลิก ที่ดูภูมิฐานเขาสวมเสื้อสูทและผูกผ้าพันคอไหมพรมอย่างมีสไตล์บ่งบอกถึงความเป็นสุภาพบุรุษชาวอังกฤษ อาเธอร์เคยเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงแต่ตอนนี้เขาก็เกษียณตัวเองออกมาใช้ชีวิตอย่างสงบเขาเคยแต่งงานและมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่เพราะความเจ้าชู้และไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกเขาหย่าร้างกับภรรยาและลูกๆก็ตัดขาดความสัมพันธ์อาเธอร์ยิ้มอย่างสุภาพ ให้กับมาร์กาเร็ตและกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลยินดีที่ได้รู้จักครับคุณมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ มองสบตากับอาเธอร์แววตาของเธอฉายแววประหม่าเล็กน้อยแต่ก็แฝงไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะคุณอาเธอร์เธอกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยเอมิลี่เห็น ดังนั้นจึงขอตัวไปต้อนรับลูกค้าคนอื่นๆ ปล่อยให้มาร์กาเร็ต และอาเธอร์ได้ทำความรู้จักกันอาเธอร์ขออนุญาตนั่งร่วมโต๊ะกับมาร์กาเร็ตซึ่งเธอก็ยินดีทั้งสองเริ่มบทสนทนาด้วยเรื่องทั่วๆไปสภาพอากาศ หนังสือที่มาร์กาเร็ตกำลังอ่านและดนตรีที่อาเธอร์เคยแต่งมาร์กาเร็ตพบว่าอาเธอร์เป็นคนที่มีเสน่ห์และช่างพูดคุยเขามีความรู้รอบตัวมากมายโดยเฉพาะเรื่องศิลปะและดนตรีซึ่งเป็นสิ่งที่มาร์กาเร็ตชื่นชอบเช่นกันอาเธอร์เล่าให้มาร์กาเร็ตฟังว่าเขาเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่ลอนดอนหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาหลายปีเขาต้องการกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบั้นปลายชีวิต มาร์กาเร็ตเองก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้อาเธอร์ฟังเช่นกัน เธอเล่าถึงสามีผู้ล่วงลับอาชีพครูที่เธอรักและความเหงาที่เธอต้องเผชิญในบางครั้งทั้งสองคุยกันถูกคอและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานมาร์กาเร็ต เริ่มรู้สึกประทับใจในตัวอาเธอร์เธอรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่พิเศษแม้ว่าเธอจะรู้สึกได้ถึงความเศร้าสร้อยที่ซ่อนอยู่ในแววตาของเขาแต่เธอก็อดที่จะรู้สึกเห็นใจเขาไม่ได้ในขณะเดียวกัน อาเธอร์ก็รู้สึกประทับใจในตัวมาร์กาเร็ตเช่นกันเขามองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอทั้งความงามภายนอกและความงามภายในจิตใจที่อ่อนโยนและเมตตาของเธอทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและสบายใจเขาชื่นชมในความรู้และความคิดที่เฉียบแหลมของเธอและเขาก็รู้สึกหลงใหลในรอยยิ้มที่อ่อนหวานของเธอหลังจากวันนั้นมาร์กาเร็ตและอาเธอร์ก็กลายเป็นเพื่อนกันพวกเขามักจะนัดเจอกันที่ร้านน้ำชาของเอมิลี่อยู่เสมอ และใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพวกเขาพบว่าพวกเขามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันทั้งคู่ต่างก็รักศิลปะดนตรีและวรรณกรรมพวกเขามักจะแลกเปลี่ยนหนังสือกันอ่านและแนะนำเพลงโปรดให้กันฟังอยู่เสมออาเธอร์มักจะเล่นเปียโนให้มาร์กาเร็ตฟังที่ร้านชาเพลงที่เขาเล่นนั้นไพเราะและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมาร์กาเร็ตมักจะนั่งฟังอย่างเงียบๆและปล่อยให้เสียงดนตรีพาเธอไปสู่ห้วงแห่งความฝัน เธอรู้สึกว่าเสียงดนตรีของอาเธอร์สามารถปลอบประโลมจิตใจของเธอและทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายจากความเหงาและความเศร้าสร้อยที่เธอต้องงอเผชิญอยู่เป็นประจำวันหนึ่งอาเธอร์ชวนมาร์กาเร็ตไปเที่ยวยังชนบทเขาบอกว่าเขาอยากจะพาเธอไปชมความงามของธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจมาร์กาเร็ตตอบตกลงอย่างไม่ลังเลเธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับอาเธอร์มากขึ้นและเธอก็อยากจะหนีจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่สักพัก อาเธอร์ขับรถพาเธอไปยังเขตคอตวอนคอตซูลส์ซึ่งเป็นพื้นที่ชนบทที่สวยงามและเงียบสงบทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ที่นั่นมีทิวทัศน์ที่งดงามของเนินเขาทุ่งหญ้าและหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์บ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างด้วยหินสีเหลืองทองอันเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้อาเธอร์ขับรถไปตามถนนสายเล็กๆที่คดเคี้ยวผ่านทุ่งหญ้าที่เขียวขจี และฝูงแกะที่เล็มหญ้าอย่างเพลิดเพลินมาการเร็ตมองออกไปนอกหน้าต่างรถและสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอดเธอรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนอาเธอร์พาเธอแวะชมหมู่บ้านนอเล็กๆหลายแห่งแต่ละแห่งก็มีเสน่ห์และความงามที่แตกต่างกันไปพวกเขาเดินเล่นไปตามถนนที่ปูด้วยหินสำรวจร้านค้าเล็กๆที่ขายงานฝีมือและของที่ระลึก และแวะพักจิบน้ำชายามบ่ายที่ร้านน้ำชาเล็กๆในหมู่บ้าน มาการเร็ตประทับใจในความงามและความเงียบสงบของชนบทเธอรู้สึกเหมือนได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความฝันเธอขอบคุณอาเธอร์ที่พาเธอมาที่นี่และทำให้เธอได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่แสนวิเศษนี้อาเธอร์ยิ้มและบอกว่าเขายินดีที่ได้ทำเช่นนั้นเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นมาการเร็ตมีความสุขและเขาก็รู้สึกผูกพันกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายอาเธอร์ขับรถพาเธอไปยังทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่กว้างใหญ่สุดลูกหูตา ดอกลาเวนเดอร์สีม่วงสดกำลังบานสะพรั่งส่งกลิ่น หอมอบอวลไปทั่วบริเวณมาการเร็ตตื่นตาตื่นใจกับความงามของทุ่งดอกลาเวนเดอร์เธอไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามเช่นนี้มาก่อนในชีวิตเธอเดินลงจากรถและเดินเข้าไปในทุ่งงอดอกลาเวนเดอร์สัมผัสกลีบดอกไม้ที่อ่อนนุ่มและสูดกลิ่นหอมของมันเข้าไปเต็มปอดอาเธอร์เดินตามมาและยื่นดอกลาเวนเดอร์ช่อเล็กๆให้เธอมาการเร็ตรับมาด้วยรอยยิ้ม เธอขอบคุณอาเธอร์สำหรับความเอาใจใส่และความอ่อนโยนของเขาขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีส้มและสีชมพูบรรยากาศโรแมนติกอบอวลไปทั่วบริเวณทั้งสองยืนนิ่งท่ามกลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์จ้องมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปด้วยกันอาเธอร์เอื้อมมือไปจับมือของมาการเร็ตเบาๆเธอไม่ได้ขัดขืนแต่กลับกระชับมือของเขาตอบทั้งสองสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความอ่อนโยนที่ส่งผ่านถึงกัน มาร์กาเร็ตเงยหน้าขึ้นมองอาเธอร์แววตาของเธอเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย อาเธอร์ก้มลงมองเธอเช่นกันแววตาของเขาฉายแววรักใคร่และเสน่หาทั้งสองยืนนิ่งสบตากันเนิ่นนานโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำในตอนนั้นเองอาเธอร์ก็โน้มตัวลงมาและจูบเธออย่างแผ่วเบาริมฝีปากของเขานุ่มนวลและอบอุ่นมาร์กาเร็ตหลับตาลงและปล่อยให้ตัวเองดื่มด่ำกับจูบนั้นเธอรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในความฝันเธอไม่ได้จูบกับใครมา นานหลายปีแล้วนับตั้งแต่สามีของเธอเสียชีวิตแต่จูบของอาเธอร์นั้นแตกต่างออกไปมันเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความเสน่หามันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งหลังจากนั้นทั้งสองก็ผละออกจากกันมาร์กาเร็ตหน้าแดงก่ำด้วยความเขินอายเธอไม่คิดว่าตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้อีกครั้งในชีวิตแต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเธอรู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก อาเธอร์ยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนเขาบอกว่าเขาขอโทษถ้าเขาทำให้เธอตกใจแต่เขาอดใจไม่ไหวจริงๆมาร์กาเร็ตส่ายหน้าและบอกว่าเธอไม่ได้ตกใจเธอรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งใจมากกว่าอาเธอร์โอบกอดเธอเบาๆและบอกว่าเขารู้สึกดีใจที่เธอรู้สึกเช่นนั้นเขาบอกว่าเขาชอบเธอมานานแล้วแต่เขาไม่กล้าบอกเธอเพราะเขากลัวว่าเธอจะไม่ชอบเขามาร์กาเร็ตบอกว่าเธอเองก็ชอบเขาเช่นกัน เธอรู้สึกประทับใจในตัวเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกันแต่เธอก็ไม่กล้าบอกเขาเพราะเธอกลัวว่า เขาจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงแก่ที่น่ารำคาญทั้งสองหัวเราะกันอย่างมีความสุขพวกเขารู้สึกโล่งใจที่ได้สารภาพความรู้สึกของตัวเองออกมาพวกเขาตระหนักว่าพวกเขามีความรู้สึกที่ดีต่อกันและพวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แม้ว่าพวกเขาจะอายุมากแล้วก็ตามค่ำคืนนั้น อาเธอร์พามาร์กาเร็ตไปพักที่บ้านพักตากอากาศหลังเล็กๆน่ารักสไตล์ชนบทอังกฤษซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งดอกลาเวนเดอร์มากนัก ภายในตกแต่งอย่างอบอุ่นด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้และเตาผิงทั้งสองใช้เวลายามค่ำคืนด้วยการพูดคุยและหัวเราะกันอย่างมีความสุขพวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งพวกเขาลืมเรื่องอายุและความเหงาไปชั่วขณะพวกเขาดื่มด่ำกับความสุขและความรักที่ พวกเขามีให้แก่กันเช้าวันรุ่งขึ้นอาเธอร์และมาร์กาเร็ตตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของกันและกันพวกเขารู้สึกสดชื่นและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนพวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นแต่พวกเขาก็มั่นใจว่ามันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามและยั่งยืนหลังจากนั้นอาเธอร์และมาร์กาเร็ตก็กลายเป็นคู่รักกันพวกเขามักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอพวกเขาไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆทั้งในลอนดอนและต่างจังหวัดพวกเขาชอบไปดูละครเวทีที่โรงละครไปชมนิทรรศการศิลปะที่หอศิลป์และไปฟังคอนเสิร์ตที่รอยัลอัลเบิร์ตฮอลล์อาเธอร์มักจะเล่นเปียโนให้มาร์กาเร็ตฟังที่บ้านของเขาเพลงที่เขาเล่นนั้นไพเราะและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมาร์กาเร็ตมักจะนั่งฟังอย่างเงียบๆและปล่อยให้เสียงดนตรีพาเธอไปสู่ห้วงแห่งความฝันบางครั้งเธอก็ร้องเพลงคลอไปกับเสียงเปียโนของเขา ทั้งสองมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกันพวกเขารู้สึกเหมือนได้เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของชีวิตพวกเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันแม้ว่าพวกเขาจะอายุมากแล้วก็ตามวันหนึ่งอาเธอร์พามาร์กาเร็ตไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมีความทรงจำพิเศษระหว่างเธอกับสามีผู้ล่วงลับมันเป็นสวนสาธารณะเล็กๆที่พวกเขาเคยมาเดทกันครั้งแรกมาร์กาเร็ตประหลาดใจมากที่อาเธอร์รู้เรื่องนี้ อาเธอร์บอกว่าเขาถามเอมิลี่เพราะเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างที่พิเศษ ให้กับเธอมาการเร็ตซาบซึ้งใจมากที่อาเธอร์ใส่ใจ ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เธอรู้ว่า เขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนและเอาใจใส่เธอโชคดีมากที่ได้เจอเขาอาเธอร์คุกเข่าลงต่อหน้ามาการเร็ตและหยิบกล่องแหวนออกมาจากกระเป๋าเสื้อเขาขอเธอแต่งงานมาการเร็ตน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจเธอไม่คิดว่าเธอจะได้แต่งงานอีกครั้งในชีวิต แต่เธอก็รู้ว่าเธอรักอาเธอร์มากและเธอก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเขาเธอตอบตกลงทันทีอาเธอร์สวมแหวนให้กับเธอแหวนวงนั้นเป็นแหวนทองคำขาวประดับเพชรเม็ดเล็กๆมันเรียบง่ายแต่ก็สวยงามมาการเร็ตสวมมันไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายอย่างภาคภูมิใจทั้งสองโอบกอดกันอย่างมีความสุขพอวกเขารู้ว่านี่คือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและเสียงหัวเราะทั้งสองจัดงานแต่งงานเล็กๆที่โบสถ์ในหมู่บ้านที่คอตโวนมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานเอมิลี่เป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับมาการเร็ตเธอรู้สึกยินดีกับทั้งคู่มาก เธอรู้ว่าพวกเขาเหมาะสมกันและเธอก็ดีใจที่เธอได้มีส่วนทำให้พวกเขาได้พบกันหลังจากแต่งงานอาเธอร์และมาการเร็ตก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของมาการเร็ต ในลอนดอนพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขามักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกันในตอนเช้า จิบน้ำชายามเช้าด้วยกันและพูดคุยกันเรื่องต่างๆมากมายพวกเขามักจะออกไปข้างนอกด้วยกันเสมอพวกเขาชอบไปเดินเล่นในสวนสาธารณะไปดูหนังที่โรงหนังและไปทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารอาเธอร์ยังคงเล่นเปียโนให้มาการเร็ตฟังอยู่เสมอบางครั้งเขาก็แต่งเพลงใหม่ๆให้เธอเพลงของเขาเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยมาการเร็ตมักจะร้องเพลงคลอไปกับเสียงเปียโนของเขา เธอรู้สึกว่าเสียงดนตรีของอาเธอร์สามารถเยียวยาจิตใจของเธอและทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยวันหนึ่งอาเธอร์รู้สึกไม่สบายเขาไอและมีไข้สูงมาการเร็ตเป็นห่วงเขามากเธอคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเธอเช็ดตัวให้เขาป้อนข้าวป้อนน้ำให้เขาและอ่านหนังสือให้เขาฟังเธอไม่ยอมห่างจากเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียวอาการของอาเธอร์ค่อยๆดีขึ้นในเวลาต่อมาเขารู้สึกซาบซึ้งใจมากที่มาการเร็ตคอยดูแลเขาอย่างดี เขาบอกว่าเขารักเธอมากและเขาโชคดีมากที่ได้เธอมาเป็นภรรยามาการเร็ตเองก็รักอาเธอร์มากเช่นกันเธอรู้สึกว่าเขาคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเธอเธอไม่อยากจะสูญเสียเขาไปเธอจึงสวดภาวนาขอให้เขาหายดีในเร็ววันหลายปีผ่านไปอาเธอร์และมาการเร็ตก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมพวกเขายังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขามักจะฉลองวันครบรอบแต่งงานด้วยกันทุกปี พวกเขามักจะไปเที่ยวที่คอตโวนด้วยกันเสมอพวกเขาระลึกถึงความหลังเมื่อครั้งที่พวกเขาได้พบกันครั้งแรกและเมื่อครั้งที่พวกเขาได้แต่งงานกันพวกเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันและทำให้พวกเขามีความสุขในบั้นปลายชีวิตแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรความรักของพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยพวกเขายังคงรักกันเข้าใจกันและดูแลกันอยู่เสมอพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรัก สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับทุกคนไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีอายุเท่าไรก็ตามอาเธอร์และมาการเร็ตสอนให้รู้ว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความเศร้าและความโดดเดี่ยวการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการมีความกล้าที่จะรักคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและความสุขได้อย่างแท้จริงในช่วงบั้นปลายชีวิตอาเธอร์ได้แต่งเพลงซิมโฟนีบทสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์เขาตั้งชื่อว่า ซิมโฟนีแห่งรักแท้ เขาอุทิศให้แก่มาการเร็ตผู้เป็นแรงบันดาลใจ และรักแท้เพียงหนึ่งเดียวของเขาซิมโฟนีบทนี้บรรเลงครั้งแรกณรอยัลอัลเบิร์ตฮอลล์โดยมีอาเธอร์เป็นวาทยกิตติมศักดิ์ มาการเร็ตนั่งชมอยู่แถวหน้าสุด น้ำตาคลอด้วยความภาคภูมิใจเพลงซิมโฟนีบทนี้สะท้อนเรื่องราวความรักของทั้งสองบทเพลงเต็มไปด้วยท่วงทำนองอันเพราะงดงามสื่อถึงความรักความผูกพันและความสุขที่ทั้งสองมีให้แก่กัน ผู้ชมทั้งหอประชุมต่างประทับใจและซาบซึ้งไปกับบทเพลงหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจ หลังจากการแสดงจบลงผู้ชมต่างลุกขึ้นยืนปรบมือดังกึกก้องยาวนานอาเธอร์โค้งคำนับขอบคุณผู้ชม และเดินลงจากเวทีไปหามาการเร็ตเขาสวมกอดเธอแน่น และกระซิบข้างหูว่า ผมรักคุณมาการเร็ต มาการเร็ตยิ้มทั้งน้ำตาและตอบว่า ฉันก็รักคุณอาเธอร์ คืนนั้นทั้งสองกลับบ้านด้วยความอิ่มเอมใจ พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีให้แก่กัน และขอบคุณสำหรับโอกาสที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแม้ว่าพวกเขาจะอายุมากแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนเป็นคู่รักหนุ่มสาว พวกเขายังคงมีความรักความฝัน และความหวังสำหรับอนาคต พวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลงในไม่ช้าแต่พวกเขาก็ไม่กลัวความตายพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว พวกเขาได้รักและถูกรัก พวกเขาได้ทำตามความฝัน และพวกเขาได้สร้างความทรงจำที่สวยงามร่วมกันในค่ำคืนสุดท้ายของชีวิตอาเธอร์นอนอยู่บนเตียง โดยมีมาการเร็ตนั่งอยู่เคียงข้าง เขาจับมือเธอไว้แน่น และมองเข้าไปในดวงตาของเธอแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรัก และความห่วงใยเขาพูดกับเธอด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า มาการเร็ต ผมรักคุณขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง มาการเร็ตบิดมือของเขาตอบและพูดว่า ฉันก็รักคุณอาเธอร์ฉันจะไม่มีวันลืมคุณ น้ำตาไหลอาบแก้มของเธออาเธอร์ยิ้มให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะหลับตาลง และจากไปอย่างสงบมาการเร็ตโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของอาเธอร์เป็นอย่างมากเธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอแตกสลายเธอไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร โดยไม่มีเขาแต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องเข้มแข็งเธอต้องอยู่ต่อไปเพื่ออาเธอร์เพื่อความรักของพวกเขา และเพื่อความทรงจำที่พวกเขามีร่วมกัน มาการเร็ตใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างสงบ เธออาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดิมที่เธอเคยอยู่กับอาเธอร์เธอยังคงไปที่ร้านน้ำชาของเอมิลี่อยู่เสมอเธอยังคงอ่านหนังสือฟังเพลง และเล่นเปียโนเธอไม่เคยลืมอาเธอร์เธอเก็บแหวนแต่งงานของเธอไว้กับตัวเสมอ และเธอมักจะนึกถึงความทรงจำดีๆที่พวกเขามีร่วมกันเธอมักจะไปเยี่ยมหลุมศพของอาเธอร์ที่สุสานในหมู่บ้านที่คอตวอนเธอจะนำดอกลาเวนเดอร์ช่อเล็กๆไปวางไว้ที่หลุมศพของเขา และพูดคุยกับเขาเหมือนเมื่อครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่เธอรู้ว่าอาเธอร์ยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ และความรักของพวกเขาก็จะยังคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตามหลายปีผ่านไปมาการเร็ตกลายเป็นหญิงชราที่สง่างาม และมีเมตตาเธอมักจะเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับอาเธอร์ให้คนรุ่นหลังฟังอยู่เสมอเธออยากให้พวกเขารู้ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับทุกคน ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีอายุเท่าไรก็ตามเธอยังบอกพวกเขาด้วยว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความเศร้าและความโดดเดี่ยวว่าการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการมีความกล้าที่จะรักคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและความสุขได้อย่างแท้จริงมาการเร็ตเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านของเธอสิริอายุได้เก้าสิบปีเธอจากไปพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าเธอรู้ว่าเธอได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วเธอได้รักและถูกรัก เธอได้ทำตามความฝันและเธอได้สร้างความทรงจำที่สวยงามมากมายเธอยังคงเก็บเรื่องราวความรักของเธอกับอาเธอร์ไว้ในใจเสมอเรื่องราวความรักของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ไม่ว่าจะเป็นอายุความแตกต่างหรือแม้แต่ความตายความรักของอาเธอร์และมาการเร็ตเป็นความรักที่แท้จริงเป็นความรักที่บริสุทธิ์สวยงามและยั่งยืน มันเป็นความรักที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปเรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นตำนานความรักอันแสนโรแมนติกของคู่รักสูงวัยที่พบรักแท้ในบั้นปลายชีวิตและบทเพลงซิมโฟนีแห่งรักแท้ของอาเธอร์ก็กลายเป็นบทเพลงคลาสสิกที่ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชอบมันเป็นบทเพลงที่สื่อถึงความรักความหวังและความสุขมันเป็นบทเพลงที่จะยังคงบรรเลงต่อไปตราบใดที่ยังมีความรักอยู่บนโลกใบนี้ หลายปีหลังจากที่มาการเร็ตเสียชีวิตเอมิลี่ยังคงเปิดร้านน้ำชา The Cozy Corner อยู่เช่นเดิมร้านของเธอยังคงเป็นที่นิยมของผู้คนในละแวกนั้นผู้คนมากมายแวะเวียนมาดื่มชาและพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆเอมิลี่มักจะเล่าเรื่องราวความรักของมาการเร็ตและอาเธอร์ให้ลูกค้าฟังอยู่เสมอเธออยากให้ทุกคนรู้ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และกับทุกคนไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีอายุเท่าไรก็ตามวันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าลิลลี่ได้แวะมาที่ร้านน้ำชาของเอมิลี่เธอเป็นนักเขียนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจสำหรับนวนิยายเรื่องใหม่ของเธอลิลลี่ได้ยินเรื่องราวความรักของมาการเร็ตและอาเธอร์จากเอมิลี่เธอรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งใจกับเรื่องราวของพวกเขาเป็นอย่างมาก เธอจึงขออนุญาตเอมิลี่นำเรื่องราวของพวกเขาไปเขียนเป็นนวนิยายเอมิลี่ยินดีอนุญาตเธอบอกว่าเธอดีใจที่เรื่องราวความรักของมาการเร็ต และอาเธอร์จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายลิลลี่ใช้เวลาหลายเดือนในการคว้าและเขียนนวนิยายเรื่องนี้เธอได้อ่านจดหมายไดอารี่และบทเพลงที่อาเธอร์แต่งให้กับมาการเร็ต เธอได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆที่ทั้งสองเคยไปด้วยกันเธอได้พูดคุยกับผู้คนที่รู้จักมาการเร็ต และอาเธอร์เธอพยายามถ่ายทอดเรื่องราวความรักของพวกเขาออกมาให้สมจริงและงดงามที่สุดในที่สุด นวนิยายของลิลลี่ก็เขียนเสร็จเธอตั้งชื่อว่ารักแท้เหนือกาลเวลานวนิยายเรื่องนี้กลายเป็นหนังสือขายดี ผู้คนมากมายต่างชื่นชอบและซาบซึ้งใจกับเรื่องราวความรักของมาการเร็ตและอาเธอร์ นวนิยายเรื่องนี้ถูกนำไปแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายและถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากได้รับรางวัลมากมายและกลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกที่ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชอบเรื่องราวความรักของมาการเร็ตและอาเธอร์กลายเป็นตำนานเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ ไม่ว่าจะเป็นอายุความแตกต่าง หรือแม้แต่ความตาย ความรักของพวกเขาเป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่บริสุทธิ์ สวยงาม และยั่งยืน มันเป็นความรักที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปหลายปีผ่านไปร้านน้ำชา The Cozy Corner ยังคงเปิดให้บริการอยู่ เอมิลี่ในวัยชราได้ส่งต่อกิจการให้กับหลานสาวของเธอ หลานสาวของเธอยังคงรักษาบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองของร้านไว้เช่นเดิม เธอยังคงเล่าเรื่องราวความรักของมาร์กาเร็ตและอาเธอร์ให้กับลูกค้าฟังอยู่เสมอ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนอ มานอเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับทุกคนอ และมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวความรักของอาเธอร์ และมาร์กาเร็ตจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นดั่งบทเพลงรักบทหนึ่งที่บรรเลงท่วงทำนองอันไพเราะตราตรึงในหัวใจของผู้คน และคอยย้ำเตือนว่า รักแท้นั้นมีอยู่จริง และสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดของชีวิตก็ตาม นวนิยายและภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องราวของทั้งสอง ยังคงสร้างแรงบันดาลใจและความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลก มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และเป็นเครื่องยืนยันว่า รักแท้จะยังคงเบ่งบาน และงดงามอยู่เสมอ แม้ในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างร่วงโรย และผุพังไปตามกาลเวลา เฉกเช่นเดียวกับดอกลาเวนเดอร์ที่ยังคงส่งกลิ่นหอมมอบอวลอ แม้จะผ่านฤดูกาลและกาลเวลาไปนานแสนนาน มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้น ทรงพลังและสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งความตาย เรื่องราวของอาเธอร์และมาร์กาเร็ตจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเชื่อมั่นในพลังแห่งรัก รักแท้ที่อยู่เหนือกาลเวลา รักแท้ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย